จริงๆแล้วถ้าข้าวสารในประเทศแพง ข้าวเปลือกในประเทศต้องแพงด้วย แต่มันไม่ใช่ ข้าวสารส่งออกต่างประเทศราคามันถูก แต่ข้าวสารที่พี่น้องซื้อตามร้านต่างๆตามห้างราคามันแพง ถ้าเราเอาข้าวสารตัวนั้นมาอ้างอิงราคาข้าวเปลือกราคาข้าวเปลือกเราจะขึ้นเป็นหมื่นเลย แต่เนื่องจากว่านักการเมือง มีลูกพ่อค้าส่งออกข้าว มีลูกเจ้าของโรงสีเยอะ ไปเป็นสสในสภา พวกนี้เป็นสปอนเซอร์พรรคการเมือง มันจึงมีการกำหนดว่าราคาข้าวเปลือกแทนที่จะมาอิงราคาข้าวสารในประเทศมันแบบไม่ต้องเอามาคิด มันเอาราคาข้าวสารที่ส่งออกต่างประเทศที่ราคาถูกๆให้เป็นตัวกำหนดราคาข้าวเปลือก ข้าวส่วนใหญ่เรากินในประเทศอย่างน้อย หกสิบถึงหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้าวที่เหลือส่งออกต่างประเทศเป็นข้าวส่วนน้อย ส่งออกต่างประเทศราคาถูกมันให้เอาข้าวราคาถูกๆที่เป็นข้าวสารส่งออกไปต่างประเทศราคาถูกๆให้เอาตัวเนี้ยมากำหนดเป็นราคาข้าวเปลือกที่ซื้อจากพี่น้องชาวนา แล้วเป็นอย่างนี้เมื่อไหร่ชาวนาจะลืมตาอ้าปากได้ล่ะ พี่น้องเห็นภาพไหมครับ เหตุผลที่ข้าวเปลือกราคาถูกเพราะรัฐบาลแทบจะทุกรัฐบาล เอาราคาข้าวสารที่ส่งออกราคาถูกๆมาคิดเป็นราคาข้าวเปลือกที่ซื้อกับพี่น้องชาวนา ถ้าพี่น้องติดตามการประชุมสภาเวลาพูดถึงราคาข้าวเปลือกถูก พวกนี้ก็อ้างว่าราคาตลาดโลกราคาตลาดโลก แต่พวกนี้ ไม่เคยพูดถึงราคาข้าวสารที่แพงๆในประเทศเลย พวกเราย้ำนะครับว่า ถ้าพวกเราเข้าไปมีบทบาทเราจะเชิญชวนพี่น้องมาช่วยกัน ให้เอาราคาข้าวสารที่มันแพงในประเทศอะมาเฉลี่ยด้วย ถ้าเราเอาข้าวสารในประเทศมาเฉลี่ยคำนวณเป็นราคาข้าวเปลือกให้กับพี่น้องชาวนาผมยืนยันเลยว่าอย่างน้อยข้าวเจ้าที่เป็นข้าวเปลือก อย่างน้อยราคา หนึ่งหมื่น บาทต่อเกวียนพี่น้องได้เห็นแน่นอนครับพี่น้องครับ ย้ำนะครับว่าโดยไม่จำเป็นต้องเอา เงินภาษีพี่น้องมาอุ้มแม้แต่บาทเดียว ดังนั้น ถ้าเงินภาษีพี่น้องต้องเอาเข้ามาช่วยต้องมาส่งเสริมมาสนับสนุนด้านอื่นๆและผมเชื่อว่าชีวิตของพี่น้องชาวไร่ชาวนาจะดีขึ้นแน่นอนเพราะพรรคพรรคไทยภักดีไม่คิดเอื้อประโยชน์ให้นายทุนไม่คิดจะเข้ามาโกงชาติโกงแผ่นดินครับพี่น้องครับ